ย้อนกลับไปเหตุการณ์ผู้หญิงที่โดนกุญแจจับมัดมือจำได้ใช่ไหมฮะคดีนี้เนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องสุภัทราหรือว่าน้องนิวคุณผู้ชมครับนี่ก็เหลือเชื่ออีกเหมือนกันเดิมทีตอนไปเจอศพน้องเนี่ยที่ถูกทิ้งในป่าหญ้าต้องย้อนกลับไปก่อนนะฮะตอนนั้นเนี่ยกุญแจเนี่ยจับล็อกแขน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มือไพล่หลังคุณผู้ชมคงจำได้นะฮะโดยเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยถือว่าโหดร้ายมากเพราะเราเองก็มีการไล่เลียงจนกระทั่งตำรวจเนี่ยเขามีการพยายามจะไปสอบถามว่าเอ๊ะคนที่ฆ่าจริงๆเนี่ยตอนแรกสงสัยว่าเป็นแฟนด้วยหรือไม่
ค่ะ
หรือคนในหมู่บ้านเพราะจากลักษณะน้องโดนพันธนาการเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำแต่พอเจอรอยสักก็เลยทราบชื่อพอทราบชื่อก็ไปเจอกุญแจมือก็เลยไปถามแฟนปรากฏแฟนก็ปฏิเสธว่าผมไม่ได้ฆ่าเขา
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ฮะเรื่องเหลือเชื่อปรากฏว่าคดีนี้คนข้างบ้านฆ่าคือตาลุงคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะตัดภาพไปวันนี้เลยตอนตำรวจเขาไปจับกุมตัวตาลุงคนนี้ครับคุณผู้ชมฮะลุงคนนี้ชื่อว่าลุงเคนเป็นฆาตกรตัวจริงนะฮะฆ่าน้องแล้วเอาน้องใส่ในรถตู้รับส่งนักเรียนแล้วก็เอาศพไปโยนทิ้งวันนี้ ตำรวจเองเขาไปคุมตัวลุงเคนมาสอบปากคำนะครับคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้คำรับสารภาพถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวลองเปิดภาพตอนทำแผนจะเห็นหน้าลุงเคนชัดๆสักนิดนึงนะฮะเอาภาพที่เห็นหน้าชัดขึ้นมาก่อน เพราะวันนี้ตอนที่ตำรวจเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาสอบปากคำเขาเค้นกันแต่เมื่อคืนแล้วเขาพาลุงไปทำแผนลุงยอมรับแต่โดยดีว่าตัวเองเป็นคนฆ่าน้องนิวเนื่องจากว่า อันนี้ลุงอ้างนะลุงอ้างตอนทำแผนเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพราะตัวเองมีสัมพันธ์กับน้องนิวเพราะบ้านอยู่ใกล้กันโดยที่วันนี้ตอนลุงรับสารภาพทุกคนตกใจมาก
อืม ค่ะ
ไปมีสัมพันธ์กันตอนไหนและภาพที่ทำแผนจุดที่หนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพประกอบนะฮะคือวันนี้ทางผู้การจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยพลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์นำกำลังสภ.จังหารเนี่ยนะฮะไปคุมตัวลุงเคนสุวรรณศรีคนขับรถตู้ไปชี้จุดที่บ้านลุงเคนจุดนี้สำคัญครับมันเป็นจุดที่ลุงเคนเนี่ยใช้สายยางรัดคอน้อง
อืม อืม
ลุงอ้างว่าน้องขู่จะเอาเรื่องความสัมพันธ์ไปบอกเมียลุงลุงก็เลยฆ่าทิ้งเลย คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดตอนทำแผนแต่เปิดหลักฐานสำคัญก่อนลุงบอกพอเอาสายยางรัดเสร็จลุงเอาศพน้องใส่รถตู้รับส่งนักเรียน
ค่ะ
ลุงเป็นยามเก่าลุงจึงมีกุญแจมือ
ค่ะ
แล้วพอลุงรัดคอน้องเสร็จใส่รถตู้รับส่งนักเรียนลุงเอาไปโยนทิ้งมีวงจรปิดนาทีทิ้งศพเม
ใช่ค่ะวงจรปิดเนี่ยนะคะก็คือเห็นรถตู้ของคุณลุงผ่านไปในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะตอนประมาณ เจ็ดโมงเช้าค่ะ เจ็ดโมงเจ็ดนาทีค่ะจะเห็นว่ารถตู้ของคุณลุงเนี่ยผ่านเข้าไปเพื่อที่จะไปจุดทิ้งศพซึ่งจะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยปิดผ้าม่านเอาไว้นะคะเหมือนอำพรางอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นี่ ก็คือซ่อนศพนั่นแหละฮะ
ใช่ค่ะ
และยังไงต่อครับเมย์
หลังจากนั้นตัวต่อมาค่ะหลังจากที่มีการอำพรางศพเสร็จนะคะซึ่งจุดที่ไปทิ้งศพห่างจากบ้านประมาณเก้ากิโลเมตรขากลับออกมาเนี่ยเป็นเวลา เจ็ดโมงสามสิบหกนาทีนั่นหมายความว่ามีการลงมือทิ้งศพ สามสิบนาทีด้วยกันแล้วก็ขับออกมาค่ะ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยค่ะ
นี่คือขาไปกับขากลับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูคู่ขนานกันนะฮะเพราะวันนี้จากวงจรปิดเปิดคู่ขนานกันขึ้นมา ลุงรับสารภาพว่าผมฆ่าทิ้ง
อืม
กลัวว่าน้องนิวจะเอาความลับที่ผมได้เสียกันเนี่ยไปบอกเมียผมเห็นบอกว่าตอนทะเลาะกันเนี่ยก็เลยเรียกน้องนิวขึ้นรถแล้วเกิดปากเสียงกันน้องนิวขู่ก็เลยเอาจับใส่กุญแจมือเพราะลุงแกเป็นยามเก่านะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากแกใส่กุญแจมือแกบอกว่าแกเอายางในรถยนต์เนี่ยรัดคอน้องจนกระทั่งตายและที่สำคัญก็คือว่าเอาศพใส่รถตู้ตามที่เห็นแล้วเอาไปโยนทิ้งข้างทางคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าบ้านลุงเองเนี่ยนะครับกับบ้านของน้องนิวเอาจริงๆมันก็ไม่ไกลกันหรอกครับเดินหากันได้ระยะทางแค่สองร้อยเมตรเหตุการณ์นี้กลัวว่าเมียจะจับได้เรื่องความสัมพันธ์เลยฆ่าในรถตู้แล้วเอาศพไปทิ้งระยะทางที่ลุงสังหารน้องจากบ้านของคุณลุงนะครับแล้วเอาศพไปทิ้งตรงบริเวณป่าละเมาะห่างออกไปประมาณเก้ากิโลเมตรนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญแล้วทำไมตำรวจจับได้ตำรวจจับได้คือนอกจากวงจรปิดที่เห็นรถวิ่งไปยังจุดที่ทิ้งศพอันที่สองตัดภาพไปตอนที่ลุงทำแผนเขาไปน่าจะถอดเสื้อพอถอดเสื้อลุงเห็นรอยขีดข่วนเขาก็เลยสงสัยว่าบ้านใกล้กันที่สุดเนี่ยมันมีอะไรซ่อนหรือไม่วันนี้ตอนพามาทำแผนคุณผู้ชมครับดูทีละจุดนะฮะยังจุดที่หนึ่งเลยเนี่ยพอตำรวจคุมตัวมาในจุดนี้มีชาวบ้านรอดูการทำแผนเป็นจำนวนมากตำรวจต้องกันนะฮะให้ชาวบ้านห่างจากจุดทำแผนหนึ่งร้อยเมตรมันจะมีเสียงบรรยากาศทำแผนจุดหนึ่งก่อนนะฮะในจุดที่หนึ่งลุงเคนได้มีการนำรถตู้แล้วก็บอกว่าฆ่าเขาในรถตู้โดยการล็อกกุญแจมือและใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์ลัดคอลุงเคนพาตำรวจเข้าไปในบ้านเป็นจุดที่มีความสัมพันธ์กันมีภาพต่างๆด้วยใช่ไหมที่บรรยากาศในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดภาพไหลไปเลยฮะ
เนี่ยเดินชี้รถตู้
นี่ชี้รถตู้
ใช่ค่ะ
จุดที่อ้างว่าเป็นจุดฆ่า และที่สำคัญผู้สื่อข่าวสังเกตว่าเคนเองเนี่ยตอนที่ถูกคุมตัวมาหลังจากที่ชี้จุดความสัมพันธ์อะไรกันเสร็จผู้สื่อข่าวสังเกตว่าลุงเคนมีการยกมือขึ้นมาแตะที่หน้ารถตู้คล้ายกับอาลัยอาวรณ์ระหว่างที่ตำรวจจะเคลื่อนลุงเนี่ยจะพาไปดูจุดทิ้งศพลองฟังเสียงจุดที่หนึ่งก่อนนะฮะมีเสียงบรรยากาศที่ลงมือสังหารจุดที่หนึ่งครับ
เอาชี้ตรงนี้ก่อน ชี้รถก่อน ไป กลับกลับรถเลย เดี๋ยวกลับกลับรถ
ชมครับขณะเดียวกันหลังจากนั้นจุดที่สองตัดภาพคู่ขนานไปเลยนะครับจุดที่สองเป็นจุดที่ลุงเคนเนี่ยพาตำรวจไปชี้ที่ป่าจุดที่โยนศพน้องนิวโดยทันทีที่ไปถึงตำรวจนำลุงเคนเนี่ยเดินเข้าไปในป่า เดี๋ยวดูบรรยากาศสักนิดนึงนะฮะนี่ เปิดเสียงขึ้นมาเลยครับทีมงานฮะเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับครับครับ
จุดนี้คุณผู้ชมครับลุงเคนก็ชี้จุดนะครับว่าทิ้งศพไว้ตรงนี้แล้วท่านผู้การก็ถามว่าทำไมต้องทิ้งศพตรงนี้เคนบอกว่าไม่ทิ้งศพตรงสะพานเนื่องจากว่าลุงอ้างว่าคนอยู่เยอะเลยขับรถแล้วก็เอาศพเข้ามาทิ้งข้างในโดยจุดดังกล่าวลุงยืนยันว่าผมไม่เคยมาที่นี่แล้วตอนนำศพมาทิ้งลุงเคนยังอ้างกับท่านผู้การบอกว่าผมถอยรถตู้เข้ามาในป่านี่ฮะจะมีเสียงตอนที่ยอมรับตรงนี้ลองฟังดูหน่อยฮะ
มานพยืนฝั่งนี้ข้างหน้านี่มานพ เดี๋ยวรอ
ครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ฉีก เอายืน มานพยืนฝั่งนี้ข้างหน้านี่มานพ
แต่ตอนนั้นใครครับแล้วก็ไม่ตาจะชี้เออให้ยืนทางนี้เออ
ที่
เออนั่นเออนั่นแหละ
ทิ้งตรงนี้เพราะเพราะว่า
เพราะสะพานมันคนเยอะครับ
คนเยอะตรงนี้ไม่มีคนมา
ครับ
อ๋อ ตอนนี้ปกติเราเรามาเป็นประจำอยู่แล้วไหม
ไม่ไม่ครับ
แต่เรารู้ว่าตรงนี้มาที่ว่าไม่มีคนเนาะ
ครับผม
พี่ถอยหลังรถเข้ามาหรือว่ายังไงฮะ
ถอยครับ
อืม ประมาณสักสักกี่โมงครับประมาณ
แปดโมงกว่าครับ
แปดโมงกว่ามีคนไหม
เข้ามานี่ไม่มีคนครับ
ไม่มีคนนะ
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นนะฮะทางนักข่าวพยายามจะสอบถามแต่ลุงเนี่ยไม่ไม่ตอบมันจะมีช่วงหนึ่งจะเอาลุงขึ้นรถตู้เดี๋ยวลองดูคู่ขนานกันเลยนะฮะเห็นบอกชาวบ้านปรบมือที่ตำรวจเคลียร์คดีได้อย่างรวดเร็ว
มีอะไรจะขอโทษคนครอบครัวคนตายไหมครับพี่ อยากฮะ เดินเลยเดินเลยเดินไปเดินไปเดินไป
ไปครับเดินไปนะครับเดินไปนะครับเดินไป เดินไปครับ
พี่สัมพันธ์กับคนตายกี่ครั้งครับพี่ พี่สัมพันธ์กับคนตาย
เดินไปครับเดินไปครับเดี๋ยว
ลุงเคนลุงเคนลุงเคนเห็นบอกว่านิวเขามาขอตังค์ลุงบ่อยเหรอคะ ขอตังค์บ่อยไหม นิวมาขอตังค์บ่อยไหม ฮะ วันนั้นเห็นลุงบอกหนูว่าลุงไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเคยซื้อของกับเขาแค่ครั้งเดียวใช่ไหม
นั่งกลับลงไปเปิดไฟหลังคาไป
ครับและเนี่ยแหละฮะลองดูภาพขวามือเนี่ยฮะเปิดเต็มจอเลยครับ จะเห็นว่าชาวบ้าน นี่ฮะเขาปรบมือก็คือชมตำรวจนะฮะ นี่
จิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยอะไร ขี้โหดจริงๆเลย
ครับนี่ฮะ แล้ววันนี้หลังจากที่ทำแผนเสร็จสับเรียบร้อยมันจะมี ช็อตสำคัญอีกช็อตหนึ่งก็คือตอนจะเอาตัวไปฝากขัง เปิดช็อตนี้ขึ้นมานะฮะเห็นบอกว่าญาติคนตายใช่ไหมเขาไปทุบรถเหรอเมย์
ใช่ค่ะก็คือเข้าไปสอบถามด้วยว่าทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วก็มีการ เนี่ยตอนนี้มีการพูดคุยญาติมีการถามค่ะต่อว่า
มีอะไรจะพูดไหมครับ
เอาโอเคครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับ ญาติเขามาคุยจะคุยอะไรกับเขาไหม
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะเฮ็ดมันให้หยัง
อืม
พ่อใหญ่
เดี๋ยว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 ขออนุญาตครับขออนุญาตครับตามกฎหมายไปครับตามกฎหมายไป
ไปตา
ไป เออ ไปไป เป็นไม่อย่างหรอก
แม่
ตาเจ้าคือว่าเจ้าบ่เห็นลูกข่อย ไปไปถามเจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเจ้าว่าเจ้าบ่ได้ไปส่งลูกข่อยเด้ เจ้าเพียงทางแท้ตา
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะนี่คือตอนที่นาทีญาติคนตายเข้าไปสอบถามล่าสุดสามีของน้องนิวทีมข่าวเราไปเจอเมื่อตอนหัวค่ำนะฮะคุณสาโรธเราก็ถามบอกสาโรธข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นคิดว่ามันเป็นไปตามที่ตาเฒ่าคนนี้อ้างหรือไม่ฆ่าเพราะกลัวว่าจะเอาเรื่องความสัมพันธ์ไปบอกเมียตาเฒ่าคนนี้นิวว่ายังไงบ้างเมย์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ทางด้านของคุณสาโรจน์เนี่ยนะคะ
อาคุณสาโรธ
ก็ได้พูดถึงภรรยาบอกว่าเขาเป็นคนไปส่งเพราะจริงๆภรรยาอยู่เขาที่จังหวัดปทุมธานีเขาไปส่งภรรยาขึ้นรถเพื่อที่จะไปบ้านที่ร้อยเอ็ดเนี่ยวันที่สิบเจ็ดเมษายนและหลังจากนั้นก็วิดีโอคุยกันตลอดจนกระทั่งวันที่ยี่สิบหกที่ภรรยาหายตัวไปเนี่ยเขาติดต่อไม่ได้อีกเลย
อืม
ญาติของฝั่งภรรยาพยายามโทรมาหาเขาว่าภรรยากลับมาหาตัวสามีเนี่ยที่จังหวัดปทุมธานีไหมเขาก็บอกว่ารอจนถึงเย็นก็ไม่เห็นกลับมาเนี่ยนะคะจนกระทั่งมารู้ว่าเป็นศพถามว่าเขารู้จักผู้ก่อเหตุไหมเขาบอกว่าเขายังไม่เคยเจอทางด้านของคนก่อเหตุเลยค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเคยเห็นหน้าบ่อยครั้งเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันส่วนประเด็นที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับภรรยาสามีบอกไม่เชื่อนะคะเพราะภรรยาไม่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีเลยตลอดเวลาสามปีที่คบกันมาและมีลูกด้วยกันค่ะ
เป็นลูกติด
เป็นลูกของ อ่า สามีเก่า เอา เราไปมาแล้วเหรอ?
ไปมาแล้วผมเพิ่งกลับมา
อ๋อ เพิ่งกลับมา
มีครับ คือมีแบบว่าวิดีโอคอลคุยกันเรื่อย เรื่อยมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า
ค่ะ อืม
ก็คือแกก็บอกว่าแกจะไปเลี้ยงลูกให้คนข้างบ้าน แกว่าอย่างงี้
ค่ะ
ก็คือเราก็ไม่ได้เอะใจ เพราะว่า แกบางทีแกก็ไปหาขายของอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก ก็คือติดต่อไม่ได้
ยี่สิบหก คือวันที่ ยี่สิบหก เช้า
ค่ะ
ก็คือช่วง ปกติแกจะโทรมาช่วงตีห้า แล้วก็หกโมง แล้วแกก็จะโทรค่อยๆโทรมาเรื่อยๆ ก็คือวันนั้นคือ ไม่มีการโทรมาถึงแปดโมงเช้า คือแม่ยายมาถามอีกทีว่านิวไปไหน
อืม
ก็คือผมก็ไม่ทราบ แล้วคือแกบอกว่าไปซื้อกับข้าว ก็คือ เงินก็ไม่ได้เอาไป แล้วก็คือบัตรประชาชนก็ไม่ได้เอาไป โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป เพราะโทรศัพท์นี้จะมีการ โอนจ่ายร้านค้าเพราะผมจะโอนเงินไปให้แก
ค่ะ อืม
ก็คือ เหมือนแบบว่าเราโอนไปแล้วก็คือแกก็เอาไปสแกนจ่ายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่ว่าวันนั้นคือเขาไม่ได้พกโทรศัพท์ หรือว่าของติดตัวไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อืม
แล้วก็คือผมก็เลยแม่ยายก็เลยบอกว่ามาหาผมหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยบอกว่า คือผมอะ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาหาผมหรือเปล่าผมก็รอถึงเย็น
ค่ะ
เพราะว่าปกติเราจะเดินทางกันแค่ถ้าข้ามมาปทุมก็แค่วันเดียวแค่ช่วง ประมาณแปดชั่วโมง
ค่ะ
ผู้ชมครับนี่คือข้อมูลที่วันที่เมียตายเขาติดต่อเมียไม่ได้
อืม
และก็เขาไม่เชื่อว่าเมียจะไปยุ่งกับลุงแคนสั้นๆก่อนจะจบข่าวสะเทือนใจเรื่องนี้เราไปเจอลูกลุงแคนนะฮะลูกลุงแคนเนี่ยก็คือคิมตัดภาพไปที่คิมเลยเราก็ถามคิมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นลุงแคนกับน้องนิวบ้านอยู่กันแค่สองร้อยเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูภาพตอนทำแผนคู่ขนานด้วยนะฮะ คิมบอกกับเราบอกว่าเอาจริงตัวเองไม่รู้มาก่อนว่าพ่อไปยุ่งกับน้องนิวใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็คิดว่าพ่อน่าจะกลัวว่าแม่จะจับได้
อืม
พ่อยอมรับว่ากลัวว่าแม่จะจับได้จริงๆพ่อก็เลยต้องตัดสินใจทำแบบนี้ส่วนเรื่องกุญแจมือก็อย่างที่บอกพ่อเคยเป็นยามมาก่อนปัจจุบันเนี่ยเห็นบอกว่าเปลี่ยนมาเป็นรับส่งนักเรียนโดยการขับรถตู้และภาพที่ทำแผนวันนี้ที่เอามือไปแตะรถตู้เพราะเขาอาลัยอาวรณ์ใช่ไหม
ใช่
จากการที่จะต้องไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้ต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นลูกผู้ต้องหาบอกว่าหนูไม่โทษใครต้องโทษตัวเองพ่อเราไม่ดีเอง
แสดงว่าตอนไอ้ช่วงที่ทำลายที่เขาก่อเหตุไม่มีใครรู้เรื่องเลยที่บ้าน ไม่มีเลย
อยู่คนละหลังค่ะ
อ๋ออยู่คนละหลังแล้วแม่แม่รู้เรื่องไหมฮะ
ไม่มีค่ะ อยู่คนละหลังค่ะ แกอยู่คนเดียว พวกพี่อยู่อีกหลังนึง
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้เขารู้จักกันไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้จริง ๆ พี่ไม่รู้ว่าแกพวกแกรู้จักกันไหมแต่
อ๋อ คือคือก่อนหน้านี้พ่อเขาเป็นรปภเหรอฮะ
ค่ะ
เป็นที่ไหนฮะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ในบ้านที่เกิดเรื่องเนี่ยจะเป็นบ้านที่ลุงเคนอยู่ลำพังเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อยู่รวมกับลูกกับเมียลูกกับเมียเลยไม่รู้เรื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ